ร้านกระจ่างอิเล็กทริกครับผมวันนี้มีอะไรกันบ้างครับมาพี่น้อง
ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมสินค้าวันนี้ก็พอมีให้เลือกครับผมทั้งมือหนึ่งและมือสองโอ้มิกเซอร์มาเยอะเลยพี่น้อง ใครหา power mix mixer เด้อนี่ครับผมเยอะเลย นะโอ้วันนี้ mix เยอะนะพี่น้องมีลงมี rack ด้วย มีจักรยานอีกเอามาไปดูทางนี้ก่อน นี่ทรัสก็มี กล่องไมโครเทค ตู้ลำโพง ฝั่งนี้ก็พอมีนะ เนาะทำอะไรอยู่เนาะเท่าแก่ผม ลูกพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมจะจัดของ
<laughs> เสร็จแล้วบ่มาราธอนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วแต่เก็บยังไม่หมดเหลืออีกที่หนึ่งเขายังไม่ให้เก็บ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็เขาว่าเอาไว้ก่อนไม่รู้เขาจะเปิดช่วงไหนอีก
อ๋อก็โชว์อีก
ครับเหลืออยู่หน้าสนามเก็บยังไม่หมด
อ่างเก็บน้ำเก็บยัง
เก็บหมดแล้วครับชุดนั้นน้อย
อ๋อ มีอะไรเหลือกันบ้างคลิปนี้
ๆได้เติมมานิดๆหน่อยๆครับ
กระปอกกระแปกทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะ
จะมีพวกดอก ครับตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่ ดอกยังไม่ค่อยมีเข้าครับตัวนี้
ครับผมหายากเนาะ
ใช่อันนี้ดอก12มี2ลูก
โอ้ไม่เอี่ยมเลย
ครับ
อันนี้ได้ดอกละกี่บาท
ตัวนี้ เอาคู่ละ พันพอ
คู่ละ 1,000 บาท
มือวะ
โอ้เงาวับเลย
เอาคู่ละพันครับตัวละ500
สวยๆเลย เนี่ย PR ยังอยู่นะ 12 นิ้ว
พี่อายังอยู่ครับตัวนี้ยังอยู่ครับ
8 นิ้วก็อยู่
ใช่8 นิ้วตัวนี้เสียนะ
เสีย
เสียครับ15 นิ้ว
อ๋อนี่วันนี้มี15มาด้วย
แต่คนละรุ่นเหมือนกัน มี IMF กับอุบอ้อม
ลูกผสม
ลูกผสม
ดอกซ่อมทั้งคู่
คู่นี้ใช่ คู่นี้เอาไปพัน เอาไป คู่นี้เอาไป1,300พอ
1,300 บาท 15 นิ้ว
ครับคู่ละ 1,300ค่าส่งออกอีกหนึ่ง
เอาแหลม
ครับ แล้วก็พวกแหลมตัวนี้เหลืออยู่4
เอา มีพีป่ะ
ตัวครับเหลืออยู่3 ตัวหมดแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ไว้ขาด ตัวนี้450 บาทครับ
ครับผมเอา Network Modify วันนี้
พร้อมใช้เลย Network Mero Modify ตัวนี้คู่ละ700
คู่ละ700 บาท
ครับผม
โอ้เอาเป็นคู่ไปเลยดีกว่า
คู่ดีกว่าครับ
บอร์ดไฟก็เหลือนะ
หลอดไฟมีครับอันนี้สว่าน ไปหาสว่านใช้ถูกๆ
สว่านเหลือตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวมิกเซอร์รอสักครู่ครับมิกเซอร์วันนี้เข้าเยอะเลย นี่
สว่านของใหม่นะครับ ราคาเก่าขาย990เอาราคานี้แหละเดี๋ยวส่งให้
990 อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่ง4 นิ้วนะนี่
เดี๋ยวส่งให้ กับ กระแทกได้ด้วย
โอ้นี่เขียนว่าเป็นของมากิต้านะนี่
ครับ
แต่ไม่รู้เทหรือเปล่านะ
อย่าไม่ต้องถาม
<laughs> ไม่ต้องสืบ เอาไฟอะไรนี่
อันนี้ backlight ครับ
ครับผม
backlight ตัวนี้มีเยอะอยู่ครับ โคมละ550
โคมละ550 บาท
ครับผมแล้วก็จะมีฝั่งนี้
มีตัวไหนอีก
ฝั่งนี้โอ้โต๊ะ
อ๋อโต๊ะสวยๆ
เจ้าดังบุรีรัมย์
<laughs> เม็ด20 60 80
ครับตัวใหญ่
ปรับระดับ
ตัวใหญ่เอา1,650
1,650 บาท
ตัวเล็ก1,250ครับ
อันนี้1,250 สวยทุกตัว
อันนี้ราคาไม่รวมส่งนะ
แหลมคานี้มือหนึ่ง
เห มือนเดิมครับ750กับ650มีอยู่2รุ่นอันนี้ที่รุ่นมาจาก
อ๋อเลือกเอาเลือกเอา
ของโลงร้าน
PS มายัง
PS ยังไม่มาครับแต่ตัวนี้เป็นชุดที่จะส่งลูกค้า ชุดนี้ครับชุดนี้จะได้ ตู้กลาง2ใบ
ครับ
เบส2ใบเบสจะเป็นมือสองนะแต่กลางเป็นของใหม่
ครับผม เออ ครับ
ใหม่ก็เป็นของใหม่ power mix ของใหม่
เออ
ให้โต๊ะไปด้วย
ครับ
ชุดนี้ส่งลูกค้าอยู่ที่ 28,000 บาท
28,000 บาท18 นิ้วป่ะ
ใช่ครับ18 นิ้วข้างล่างตู้มาตินแล้วก็จะมีสายลำโพงมีอะไรคือพร้อมดังอะครับ
เออ นะ เออ
พร้อมดังชุดนี้ใช่ครับค่าส่งก็อยู่ประมาณไม่เกิน
จัดให้ครบเลย เอา
2,000
นี่ประกอบชุดได้นะใครสนใจ
ต่อชุด ใช่ครับ ชุดนี้โอออกเยอะครับออกเยอะ
นะครับผม
เดือนที่แล้วได้อยู่4ชุด เดือนนี้ได้แล้ว2ชุด
2 ชุดแต่
ครับ
PS นี่สั่งเข้ามาแล้ว
PS สั่งเข้ามาแล้วครับผมยังไม่เข้า
ใบละพันเท่าไหร่นะ
ใบละ1,550แต่ตัวนี้ประกอบเรียบร้อย
1,550 มือหนึ่งนะครับนี่ใคร
ครับของใหม่
อันนี้ตู้เปล่านะคือเราแจ้งราคาเมื่อกี้แต่ว่าตัวนี้คือประกอบให้แล้ว
ครับ จาก ตู้เปล่านะครับ
นู่นครับผมเหลืออยู่2ใบ
เหลืออยู่2 ใบ ครับ
ใครสนใจทักมานะ
มันจะมีสายไฟ
นี่เอา
สายไฟยังมีอยู่ครับตัวนี้2 คูณ 2.5 ตัวนี้
2 คูณ 2.5 ยาวเท่าไหร่พี่
650อันนี้ฮะ25 เมตร
ยาว25 เมตร
กับ650ตัวนี้ สายขยับขึ้นนิดนึงเนอะราคา
ครับผม
ครับเราก็จะมี4 คูณ 2.5
4 คูณ 2.5
กับตัวนี้25 เมตรเหมือนกัน ลาตัวนี้
นี่
<laughs> นี่
ต้นทุนมันปรับขึ้นครับพี่น้อง
ครับมันปรับขึ้นครับอันนี้1,000ครับ
1,000 50 เมตร
จาก 900ขยับขึ้นมา100นึง ขยับขึ้น
คุ้มคุ้มคุ้ม
ครับยังไงก็คุ้มครับ
หมดได้ยังในนี้
ก็จะมีตู้กลางเข้ามา2ชุดครับ
นี่มาอีกแล้วเสียงกลางขายดี
ตัวนี้ 5,900เป็นมือจับไม้ครับ
มือจับเป็นตัวไหน มือจับไม้
เอาแบบราคาประหยัดให้
5,900
โอ้นี่ลืมไฟหลักเลย
ไหนอ่ะ มีเยอะไหม
มีตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเกือบ100หลัก
เกือบ100 หลัก
มี2สี สีข้างล่างยังไม่เหมือนกันข้างบนจะเหมือนกันครับ
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้เลย
นี่ครับ ใช่ใช้งานเดียว ใช้มาราธอนเมื่อกี้ละงานเดียว
อันนี้คือโละนะครับผมก็คือใช้งานมาราธอนเมื่อกี้
เนี่ยเราครับ เนี่ยครับ
นะครับก็จะเป็นไฟหลัก3โหลด ข้างล่างนี่จะเป็นคละสีป่ะ
จะมีสีฟ้าชมพูเขียวกับเหลืองชมพูเขียวมีแค่ 2สีใช่ครับ
อ๋อเลือกเอา อ๋อเราต้องเลือกเอา
ใช่ต้องเลือกเอา
ประกอบเอามีเป็นร้อยหลัก
มีเยอะตัวครับอยู่ข้างหลัง
โอ้นู่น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 พี่น้องเยอะเลยได้หลักละ
330 บาท แต่ถ้าใครเหมา100หลักเลยให้
330
30,000 ถ้วน
30,000ถ้วน
ใช่ให้หลักละ 300หลัก
แล้วมันมีไอ้เป็กด้านในไหม
เป๊กไม่มีครับ ใส่อย่างนี้เลย
อ๋อ นี่นะครับผม
หรือถ้าใครเอาน้อยแค่เอา330หรือใส่ปลั๊กให้ด้วย แต่ถ้าเหมาหมดก็คือ
เดี๋ยวว่ากัน
ได้ อยู่30,000ครับ
มีอยู่100หลักนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยประกอบใช้งานเดียวก็คือ
มีประมาณร้อยกว่าหลักเลยแหละ ใช้งานคืนเดียว
มาราธอนนะครับเอาทรัสใครขายไหม
ตัวไหนครับ
ทรัส ใช้งานบ่
นะครับถ้าตัวนี้ เส้นละ1,500
เส้นละ 1,500
3 เมตรครับ จะเป็นเหล็กหนา
แบบใหญ่เลย อันนี้ขายอยู่บ่
ขายกับขาย
3 เมตรเหล็กหนามีฐานด้วยนะ
ใช่ ฐานเชื่อมสายไฟงานเมื่อกี้
ก็คือ
ให้ไปหมดนี้แหละครับ
หลักละ
หลักละ1,500
1,500
ครับ
ใหญ่นะครับนี่
ตัวมีฐานเดี๋ยวขอค่าฐานเพิ่มนิดหน่อย
โหคุ้มเลยครับพี่น้องนี่1,500คุ้มนะเนี่ยครับสวยๆเลย
ค่อยคุยกันไป ทำสีเอา
เอาไปทำสีเอาเองส่วนตัวนี้ 5,500
ครับผม
อันนี้ 5,500โอ้ 5,900
5,900 5,900 5,900รับเองได้อยู่5,500
ตู้ตัวนี้ค่อยประกอบให้ลูกค้าดีกว่า
ใช่
อยู่นานเดี๋ยวไม่รอดแน่มะ ของที่จะเข้าใหม่วันนี้มีอะไรกันบ้างครับผม
มีเป็น mix เยอะ
เอาเหล็กก่อนไหมเก็บเหล็กล่างก่อน
เป็นพวก mix เอาเหล็ก ปัดเหล็กตัวนี้
ใบพัดลมเอาไว้ก่อน <laughs> เอาใบพัดลมออกก่อน
อันนี้
เหล็ก
น่าจะ 10U เนาะ
8U ไหม
8 หรือ 10นี่แหละ
8 หรือ10นี่แหละ
นี่แหละครับไม่เกินนี่ครับแต่ยาวนะครับใส่ power ได้ตัวนี้ยาว21
สวยเลยนะเป็นเหล็กมีเนียม
ตัวนี้ ได้ วัดเลยดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าสงสัย
ตัวนี้ผมว่า 8U นะ
8เนาะ
ครับผม
มานิ้ว นี่ครับ
ลึก ไม่อะดูไม่รู้ทางนี้ต้องดูอีกทางหนึ่งเป็นนิ้วอะ
นี่ หน้านิ้วนี่แหละนิ้ว
ใช่ไหม
แต่ทำไมมันขึ้นเป็นอย่างนี้
ลึก
ตลับเป็นนี่ตลับ
งง
งงครับงงกับตลับเม็ดนี่แหละครับ
ลึกน่าจะประมาณเกือบ20อ่ะพี่น้อง
ครับ 21น่าจะ21ครับตัวนี้เพราะว่าใส่ power ได้
นะครับ ดูไปแล้วน่าจะประมาณ 8U นะครับตัวนี้อันนี้ได้กี่บาทตัวล่าง
ตัวนี้ได้อยู่2,000 2,400ไปได้ส่งให้
2,400 รวมส่ง
ใช่
นะครับตัวนี้ได้ 2,400 ตัวบนแล้วครับ
ตัวบน2,300พอค่าส่งตัวนี้มาสูง
อันนี้สวยนะ
เอางี้ไปตัวละ2,500เดี๋ยวส่งให้ดีกว่า ง่ายดี
อันนี้ 2,500 2,500รวมส่งให้ทั้งสองเลย
ครับรวมส่งให้เลยอ่ะ
เอา นู่นนะเอาเหล็กก่อน
อเล็กกับตัวนี้ NCF
ตัวบน 6U
ตัวบนนี้มีตำหนินะ
แตกบอก
มันจะมีบุบกับแตกแล้วก็ตัวล็อกหัก ตัวนี้1,500ครับ
1,500 ใช้งานได้
ใช่ตัวบน 1,500
ครับส่วนตัวล่างนี่
ครับตัวบน 2,200
อันนี้ 2,200 NTS อันนี้
ครับ 2,200
10U
ใช่
สวยเลย
สวยครับ
นะครับมาอยากขายตัวไหนว่าไปมิกไหม
มันจะมี มิกครับมิกก่อนดีกว่า
พาร์ท
พาร์ทภาพ
ตัวเล็ก
นี่ครับตัวนี้มีมาเยอะอยู่
อย่างงนะครับไม่เห็นช่องเสียบไมค์มันอยู่ด้านหน้านะครับ
ครับ มันอยู่ด้านหลัง
นี่พี่น้องอยู่นี่เลยครับผม
นี่ครับมันอยู่อย่างนี้ครับ สวยครับตัวนี้สวยครับ
โอ้ทรงสวย อันนี้สินค้ามือหนึ่งหรือมือสอง
มือหนึ่งครับเป็นมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
ใช่เป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลยตัวนี้
โอ้ตัวนี้ฟังก์ชันครบเลยนะครับ3
ใช่
พาราติ High Mid Low มีครบ
ตัวนี้ราคาเต็มอยู่
นะครับ
4,500 ครับตัวนี้เอามาขายอยู่ 3,800
เอาแค่ 3,800 ก็พอ
ครับตัวนี้
โอ้น่าเล่นครับพี่น้องนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม
3,800 เสียงดีครับเสียงดี เป็นเอฟเฟกต์นะไม่ใช่เอ็กโคครับบลูทูธได้
อันนี้เอฟเฟกต์เลยนะครับ
ใช่ครับ
ทรงสวยมากนี่ด้านข้างนี่ยังโลเลย นี่3,900
3,800พอครับ
เอา 3,800
3,900รวมส่งเนาะ
เอามิกกี้อะไรนี่
เมกกี้ตัวนี้ power mix ครับ ตัวนี้เป็น power mix นะครับตัวนี้เป็น power mix ครับ
นี่
200 2 คูณ 200 ข้างละ200
ครับ
วัตต์ครับตัวนี้
อันนี้น่ารักเลยอันนี้ได้มากี่ตัว
สาม ตัวนี้ติดมาตัวเดียวครับ
ได้มาตัวเดียว
ติดมาหลงมาแค่ตัวเดียวตัวนี้ได้ 3,900ครับ
อันนี้ 3,900 เป็น power mix นะ
ใช่ครับ power mix สวยครับ
อันนี้ทำไม งามจัง
ตัวนี้ ของใหม่ครับตีเป็นของใหม่ ครับเป็นสินค้าทดลองของบริษัท
ครับ
ตัวนี้ยกคู่เลยดีกว่า ครับยกคู่นี้ 3,900
ยกคู่นี้ 3,900
ครับ
เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะพี่น้อง
มือหนึ่งเลยครับไม่ใช่เหมือน
มือหนึ่งเลยใช่ไหมโอ้ยังไม่ได้ใช้งานเลย
ไม่ใช่ครับ
เป็นตัวทดลองบริษัทยังไม่ตีแบรนด์มาด้วย
ยกคู่ครับ ครับยังไม่ตีแบรนด์ครับ
นะแบรนด์ดังแน่นอน
แบรนด์ดังครับรับประกันเลยเสียง
เอา
ครับไม้ลอย
ไม้ลอยตัวไหน
มีเข้ามา 3-4 รุ่น
มีตัวอย่างให้ชมไหม
ครับจะมีโปรยูโรติกตัวนี้
EP
มี
ตอง9
ครับ ตัวนี้
นี่
2988B ตัวนี้มี
โอ้มีกล่องให้ครบ
กล่องมีกระเป๋าให้ด้วย
มือหนึ่งบ่ดิใช้งานยัง
ตัวนี้มือหนึ่งครับของใหม่เลยครับ
โอ้อันนี้มือหนึ่งเลยครับผม
สวยครับ จะเป็นตัวเล็ก เหมาะงานคาราโอเกะ
โอ้เป็นรุ่นเล็กครับพี่น้องนี่สวยเลย
นี่ครับ งานคาราโอเกะ เดี๋ยวมาดูดีกว่า
สินค้ามือหนึ่งตัวนี้จะเป็นตอง9นะครับเมื่อกี้ที่เราเห็น
9988
โอ้น่ารักเลยกระทัดรัด
นี่ครับ
นี่คลื่นยูนะครับตัวนี้
อื่นอยู่นะครับเต็ม
สินค้าเป็นมือหนึ่งนะครับ นี่ลูกไม้อุปกรณ์ครบ
มันจะเป็นไมค์ไวเลสครับเป็นเหมือนไวเลส
สวยงาม อันนี้ได้เท่าไหร่
ตัวนี้ได้สอง
2,000 เท่าไหร่ในราคาอยู่ไหนเนาะ
มาราคาโนตรา ตัวนี้ได้สอง เดี๋ยวนะ
ด้านบนไหม
เขียนเอาไว้ ได้ 2,800ครับ
2,800 บาท
ครับ 2,800 เพราะมันมีกล่อง
สินค้ามือหนึ่งนะครับ
มันจะได้
แล้วก็ตัวล่าง
ตัวล่าง
นี่มีเยอะนะ
มีเยอะครับตัวนี้
ตัวล่างเราเขียนไว้ 2,950 เป็นรุ่นไหนครับผม
2,950 นี่ ตัวนี้น่าจะคุ้นหน่อยนะ พอเห็นหน้าก็เขาก็จะอ๋อเลย
น่าจะคุ้นเคยกันดีตัวนี้
ใช่ นี่ครับ
โอ้นี่ทรงครับผมยังไม่ตีแบรนด์นะครับตัวนี้
ครับยังไม่ตีแบรนด์
แต่ตัวนี้สินค้าดีแน่นอน
สินค้าของใหม่
อันนี้มีอยู่3ตัวป่ะ
ตัวนี้เป็นคลื่นใหม่ด้วยครับมีรับรองกสทช.ด้วยครับ
อ๋อนี่ตีเป็นคลื่นใหม่แล้ว
ครับนี่ครับเป็นคลื่นใหม่นะครับ805 803
อันนี้รับประกันครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้มีทั้งหมด3บ่
ตัวนี้มีอยู่ติดมา3ตัว
ติดมา3ตัว 2,950 บาท
2,950 บาทครับ
เอา
มันจะมีไมโครเทคครับ
ตัวไหนครับผม
ไมโครเทค
Microtech ตอง3
23ครับตัวนี้2,950เหมือนกัน
2,900โอ้อันนี้คลื่นดีนะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็
ก็จะมี power mix เนาะ
มิกไหม โอ้พอมิกมาเยอะเลยเอาไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลย
ครับ power mix ตัวนี้จะอยู่350คูณ350สองข้างครับตัวนี้8,500ของใหม่
8,500 บาท
ครับผมเป็นของไมโครเทค
โอ้ยทรงสวยมากครับพี่น้องนี่
ใช่ไหมใช่ไมโครเทค
ตัวเดียวจบเลยครับนี่
นี่ครับ
นี่ MP8
MP8 ครับผม
นะครับ350 วัตต์คูณ 2โอ้มอนิเตอร์นี่สบายเลยนะข้างละ 2นี่
ครับ สบายครับ ตัวนี้ 450 วัตต์หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ใช่ครับ450 วัตต์
อันนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เข้ามาหน่อยตัวนี้จะเป็น12 channel
ครับ
ตัวนี้12 channel ตัวนี้ได้ 10,500 ครับผม
10,500 บาท
ครับ
เนี่ยงานไมค์ครับผมงานเปิดคาราโอเกะสบายเลยครับผม
ไมโครเทคเหมือนกัน ตัวนี้จะรุ่นใหญ่ไหมอีกตัวนี้650 วัตต์
โอ้
คูณ2
โอ้อันนี้18ได้เลยแหละ
ครับอันนี้สบายเลยครับ12ช่องเหมือนกันเอฟเฟกต์ ทีนี้ตัวปรับเขาจะมี เนี่ยครับ4ตัว
สีพลาสติกนะครับตัวนี้เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับตัวนี้จะทำมาเป็นสีนะครับผม
ครับตัวนี้จะเป็น3อยู่
อันนี้ยังเป็น3นะครับ EQ มีทุกตัว
ใช่
อันนี้ 12,900 เอ้ย 12,500
12,500ครับตัวนี้650 วัตต์คูณ 2ครับมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ
รุ่นใหญ่มือหนึ่งนะครับ แต่ราคาโละให้เลย
แต่ตัวนี้จะมีตำหนินิดหนึ่งต้องบอกลูกค้าก่อน นะครับแต่นิดเดียวครับไม่มีผลต่อเสียงครับ แต่ขอบ
นิดเดียวนิดเดียว
ครับราคาเต็มอยู่
ครับผม
13,900นะตัวนี้
มันมีตำหนิก็เลยดั้มลงมาให้
ใช่ครับดำลงมาครับตัวนี้
แล้ว
ไมโครเทคเหมือนกันตัวที่500 วัตต์
500 บาท
ใช่500คูณ2 ตัวนี้สวยนะ
ครับ
ตัวนี้มีเอฟเฟกต์2ตัวพิเศษหน่อย เอฟเฟกต์ก็มี2 ตัว
อ๋ออันนี้2ชั้นเลย
ครับมีเอฟเฟกต์มี1 2มีบลูทูธ
ครับ
ตัวนี้3พลาสติก
โอ้โหนะฮะ
ตัวนี้ได้ 11,000ถ้วน
11,000 ถ้วน
ครับผม
คุ้มมากครับพี่น้องนี่คุ้มเลย
เยอะครับ
แล้วเรือตัวไหนอีกพี่
แล้วก็จะมี
ปรี
ปรี
ไมโครเทค
แยก sub ครับรับบลูทูธได้
โอ้อันนี้แยก sub ด้วย
ใช่แยก sub
อันนี้ได้กี่บาท
สวยนะครับตัวนี้ได้ 2,500 ครับมีอยู่2ตัวครับติดมา 2ตัว
2,500 บาท โอ้ตัวนี้จะเป็นจอดิจิตอลขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม
สวยครับ สวยนะครับตัวนี้เสียบ USB ได้
นี่มีปุ่ม sub ด้านหลังอีก
นะครับ
แจ็คเป็น XLR ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่ครับตัวนี้ ของ Microtech ครับ
เป็นของ Microtech ครับผม
ตัวนี้บลูทูธ
2,000 เท่าไหร่นะ
2,500ครับ
2,500 สไตล์
ใช่ครับ
pre ไม่ควรพลาดครับผม
บลูทูธด้วย ครับแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้1,350
เนี่ย รุ่นเล็ก 1,350
ครับรวมส่ง
อันนี้รวมส่งให้นะ
ครับราคาเดิมครับตัวนี้
แล้วก็
แต่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่มีอะแดปเตอร์มาจากร้านเลย
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้ใครถ้าใครเอานี่ผมเอาด้วยพัน เอาพันถ้วนพอไป ซื้ออะแดปเตอร์เอาอะแดปเตอร์ทั่วไปครับ
ไม่มาบอกด้วยไง
ไม่มีมาเลย
อ๋อเขาลืมใส่หรือเปล่า
ใช่ครับถามบริษัทแล้วเขาบอกว่า เขาก็ไม่อันนี้อะไร เขาก็เงียบไปเลย
<laughs>
ครับ
เออ
ได้มาอยู่10ตัวไม่มีมาตัวเดียวนี่แหละ
เมียนี่หลงมาตัวเดียวน่าจะลืมใส่อะแดปเตอร์มา
ครับ แต่หมดแล้วนะ10ตัวนั้นนะเกลี้ยงตับเลย
เออ เอาไปตัวนี้1,000พอ
พันเดียวพอครับถ้าส่งออกเองเนี่ย1,100 ไปรวมส่ง
อ่ะ ตัวนี้ตัวสวย
ตัวนี้3,800
3,800
ครับราคาเดิม
สวยงามเลย
3,800ตัวนี้มีอยู่3ตัว
อ๋อเหลือตัวไหนอีกพี่
จะมี power ดีกว่า
เออนี่เอา
MBA ตัวนี้เดิมครับใช้งานปกติเลยใช่
CA1 ครับผม
ตัวนี้เอาเท่าไหร่ดีตัวนี้มาไม่แพงหรอก ตัวนี้ราคาไม่สูงครับตัวนี้เอาสัก 3,000 3,500 ไปครับ
3,500 บาท
ครับผมมาดู
ตัวนี้เป็น CA1 นะครับผม
ครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คนะ
แล้วก็ ตัวนี้ยังไม่เช็คเดี๋ยวให้เช็คก่อน
เอาไว้ก่อนครับ ยังไม่เสร็จงานตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ
เอาปลั๊กไฟคมสัน
1,250รวมส่งครับตัวนี้ปลั๊กไฟ
ตัวนี้ปลั๊กเป็นเบรกเกอร์ใหญ่ด้วยพี่น้องแล้วก็หัวปลั๊กเป็น3ขาแบบนี้สวยเลย
ใช่ครับ เป็นลูก 32ครับ
ครับผม
ดีอยู่ครับ
นี่ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมเนาะตัวนี้ 1,500 อันนี้
ครับเหมือนเดิมครับ1,500ครับ 19,000 1,900
1,900นะครับผม
ครับตัวยูโรเทคครับนี่ฝั่งนี้ครับมีหน้าบีมีหน้าบี
เหลือตรงไหนอีกครับผม ไหน
มีหน้าบีฝั่งนี้ไม่มีที่วางไม่พอครับ
โอ้นี่เอานี่
นี่ครับปรีแยกซับ นี่ตัวนี้ ที่เด็ดอยู่ที่ตัวล่าง <laughs> เลยอ่ะตัวนี้
นี่
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
ครับผม
ตัวนี้เอาด้วย1,800
อันนี้เอา 1,800 ปรีแยกซับ
ครับปีแยกซับ สวยครับ
นะครับ
ปกติเลยครับ
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้จะแพงขึ้นมานิดหนึ่งหน้าจอดิจิตอลครับบลูทูธได้นะครับนี่หน้าตาเขา
เป็น pre หรือเป็นอะไรเนี่ย
ปีแยกซับเหมือนกันครับ
โอ้แต่เป็นดิจิตอล
ใช่ครับจะแยกสอง channel แยกอิสระเลยตัวนี้
เออ โอ้
เมืองเกลือน่าสน
น่าเอาไปเล่นนะ
ดูครับ ตัวนี้ขอ2,800
2,800อันนี้เป็นดิจิตอลนะครับผมเป็น
ใช่ครับ
pre
สวยตัวนี้สวย
แล้วก็เป็น 5.0 นะครับตัวนี้
ยี่ห้อโอเคอยู่ครับ
ยี่ห้อภาษาอังกฤษเกรด0
คือศูนย์
DBX
DBX ตัวนี้1,350 ครับ
1350 MB ครับผม
ตัวนี้ตัวละ1,500ครับ
1,500 นะครับปกติ
ปกติทุกตัวครับ ส่วนตัวนี้นี่ตัวละ2,000
นี่
2,500
ART
ครับผม
Art บอก
ของอาร์ต
ตัวนี้ตัวละ
เอาตัวละ 2,500ครับ เสียงดีนะครับนี่สำหรับคนใช้แท้ครับ
2,500บาทตัวนี้แท้นะครับ ต้องคนที่เขาเล่นจริงๆเขาจะรู้กัน
ใช่
นะครับ
จะมีพวกไมค์เข้า
ไมค์สาย
ครับไมค์สายเข้า
NTS
กับมี NTS กับ ชั่ว
590 บาท
กับ190กับ650 บาท
มาเลือกเอา
ครับ
นะครับผม
ตู้เนาะ สองทางนี้เลย
นี่บอก
<laughs>
CK มาจากไหนเนี่ย
ตู้ช่างเกลี้ยงครับ
อ๋อได้มาอีกแล้ว
ได้มา4 ใบ
ตู้เปล่าบ่
ตู้เปล่าครับตั้งใจมาจากชุดลูกค้าเลยครับ
ใบละกี่บาท
ตัวนี้ได้ใบละ1,900ครับ
ใบละ 1,900PN เดี๋ยวนี่
ครับ PN ชุดนี้ได้อยู่2,250
2,250
ต่อใบนะ
ตัวนี้เป็น
ยกเลยก็9,000ครับ
ใบละ 2,200
จาก2,250
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกือบท็อปนะ หาตะแกรงมาใส่นี่ท็อปเลย
ตัวนี้เป็นตัวที่เจาะ ตามา
อ๋อ
ครับแต่เจ้าของเก่าเขาปิดตามา
แต่เขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้วครับ
นะครับผมตัวนี้คือ
มอง ไม่เห็นแล้วตอนนี้
มันจะเป็นรุ่นที่เจาะมาแต่ว่าคือปิดให้เรียบร้อย
รุ่นที่เจาะมาครับ
มองไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
ใช่ครับ
นะได้ใบละ 2,200
2,250 บาท ยก4 ใบก็9,000
เอา 9,000
ครับผม
2,250 มาพี่น้องจวดอย่างเดียว
ครับ
PN นะ
ตัวนี้ มีแต่คนถาม
แผ่นดินไหว
แต่ค่าส่งสูงเขาไม่สู้ครับค่าส่งไปเช็คมาแล้วตกเกือบ900
<laughs> โอ้
เพราะมันหนัก ครับ ลูกค้าสมุทรสาครให้ส่งก็ส่งไม่ไหวครับ 900ตัวนี้1,700ครับ
ครับผม 1,700แผ่นดินไหว
ใจใช่ใจอยากให้มารับเองดีกว่าตู้เบส
นะครับ
อย่าส่งเลยครับค่าส่งกับค่าน้ำมันวิ่งมาพอๆกัน
ไม่คุ้มเลย
ใช่ครับวิ่งมาเห็นของด้วยเห็นของเองดีกว่าครับ
หนักมาก นะเนาะ ส่วนมากลูกค้าที่อยู่ไกล
ใช่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครับ
อ่ะ PS 15 ยังอยู่นะ
15ก็ยังอยู่ตัวนี้1,250 ตัวนี้1,350สติ๊กเกอร์
1,250 นะครับ เดี๋ยวจะจับใส่ดอกแล้วนะฮะ
ใช่
น่าจะจัดให้ลูกค้า
อาจจะได้จับส่งลูกค้าแล้วครับ
นี่เหมือนกันเอาเจบิน
ตัวนี้เจบินตัวนี้ใบละพัน เท่าไหร่1,500วะครับ
อันนี้เอา 1,500 บาท
ครับผม
นะครับผม เสียงอาจจะดังนิดนึงครับ เนื่องจากติดถนนใหญ่อยู่
ใช่
มีอะไรเรืออีกไหมลูกพี่ ไฟทำไมแปลกอ่ะรอบนี้ไม่มีไฟ
ไฟหมดครับหมดเกลี้ยงเลยเอาไปใส่งาน
<laughs> ทั้งพาทั้งอะไร
ทั้งขายทั้งไปติดงานครับยังไม่ได้เก็บ้
โอ นะปกตินี่มาร้านพี่กระจ่างเนี่ยจะต้อง
ครับ ใช่ตัวนี้ไฟไม่มีเลย
ไฟจักรยานก็ได้เอ้า
เอาจักรยานดีกว่าครับ
มีจักรยานขายด้วยวันนี้
หน้าขีดเหมือนพ่อค้านี่แหละ
นี่อ่ะขี่ไปคุมเครื่องเสียง ตัวนี้เป็นพับบ่
ตัวนี้จะพับได้ครับ ตัวนี้ของ
โอ้นี่ครับ มีเกียร์ โอ้มีเกียร์มีเบรกอะไรครบเลยสภาพสวย
ตัวนี้โพลี่ ใช่
อันนี้ได้ที่
ตัวนี้ได้2,900ครับ ครับ
2,900 ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นยี่ห้อซิป
อ๋อ
เป็นยี่ห้อนิดหนึ่งเลย
ยี่ห้อเหมือนรถเลย
ใช่ ตัวนี้จะได้อยู่3,800
พับได้มีเกียร์เหมือนกัน
ใช่
เอา
แต่ดุมสังเกตที่ดุมจะเป็นดุมใหญ่นะ
นี่ ดุมเขาจะเป็นดุมเหมือนมอไซค์เลย
ดุมมาลูหมดเลย ใช่ดุมมันคันเลย
นี
ก็จะมีจักร่ยานแม่บ้าน
จีบสาวจีบสาว
จักรยานแม่บ้านตัวนี้อลูทั้งคัน
อลูมิเนียม
อลูเกือบทั้งคัน
โอ้
ดุมจะเป็นดุมใหญ่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ดุม แต่ไม่เหมือนเกียร์แบบนี้นะ
ครับ
มันจะเป็นเกียร์ดุมในดุม
ราคาไม่เหมือนกันแน่นอน
ไม่เหมือนครับตัวนี้อยู่ 3,200ครับ
ตัวนี้3,200
ครับ ส่วนตัวนี้สีสวยนะตัวนี้สีไม่ค่อยสวยราคาเท่ากันครับ
3,200เหมือนกัน
ใช่
นี่ครับแต่ตัวนี้จะเป็นดุมเล็ก
ใช่เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา
เครื่องใช้ไฟฟ้า หมดหรือยัง
ยังไม่ได้เข้าครับเหลือแค่นี้
<laughs> หรือตู้เย็น
พรุ่งนี้ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามานะครับก็มาดูได้นะครับ
พรุ่งนี้เข้ามา
อันนี้ตู้เย็นได้เท่าไหร่
ตู้เย็นตัวนี้อยู่ 4,800 ครับ
4,800โอ้นี่ครับโอ้ด้านในขาวจั๊วะเลย แต่มีเครื่องเดียวนะ
ใช่เหลืออยู่ตัวนี้ตัวเดียวยังไม่มีเข้าครับ
ยังไม่มีเข้าเลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ไหมมีอะไรหลงเหลืออีกไหมไม่มีไฟอ่ะไม่
อยู่ประมาณนี้ ครับผม ไฟไม่มีครับไฟไม่มี
แปลกมากเลยนี่คลิปแรกที่มาทำแล้วไม่มีไฟให้ดู
หมดแล้วครับหมด
<laughs> ครับผมอ่ะก็
อัปเดตกัน
ใครจะซื้อใครจะขายหรือจะแลกตีเทิร์นว่ากันมา
ก็ได้ครับได้ช่วงนี้ได้ครับ
นะครับส่วนสินค้าก็เดี๋ยวเอามาอัปเดต
ตัวนี้อยู่ร้านแล้วครับงานเสร็จแล้วก็อยู่ร้านครับ
อยู่ร้านแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
งานหมดแล้วครับรอนู่นเลยมกรา
หลอดไฟเนาะที่ว่า
ใช่
มีเยอะนะพี่น้องเดี๋ยวโละมาให้อีก
ไปถ่ายข้างหลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูไฟก่อนนะครับไฟแบบนี้เยอะมากเพราะว่า เป็นเราทำออกงานเดียวจากงานมาราธอนที่บุรีรัมย์ก็พี่น้องอยากได้นะครับมาเอา
จริงๆมันจะมีปิงปองด้วยแต่ปิงปองหมดแล้วครับปิงปองก็เหมาแล้ว
โอ้ปิงปองเขาเอาไปแล้ว
ครับนี่ครับ
นี่ครับผมเป็นร้อย
ใหม่ครับใหม่ไม่ใหม่ดูที่เหล็ก
<laughs> เนี่ยครับผม
เห ล็กยังใหม่ใหม่กริบอยู่
เอามาจวดมาเอากันเลยครับผม
เหมาเลยครับร้อยหลัก
ราคา
30,000แต่ถ้าแยกก็คือหลักละ330
มีปลั๊กมีอะไรเดี๋ยวใส่ให้
ครับผม
นะครับผมส่วนงานซ่อมเหมือนเดิมงานไฟว่ามา
งาน ไฟอาทิตย์หน้าครับได้เห็นไฟขายเนี่ย่
นี ไฟก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเคลียร์
ประกอบให้เดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับ
ครับเพิ่งว่างครับเพิ่งว่าง
เพิ่งจะเสร็จงาน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสินค้าตัวไหนที่สนใจโทรมาแล้วกันเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้คลิปนี้ไปแล้วกันเนาะป๋าสวัสดีครับผม
ครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ